สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ นี่พ่อบ้านก็ ขึ้นมาล้างระเบียง บนบ้านพี่น้อง นี่แหละระเบียงข้างหลังนี่พี่น้อง เห็นไหมครับ ระเบียงพวกนี้แหละครับ หลายอยู่พี่น้อง เพราะว่าพวกไอ้ ขี้ขี้เกียจหรือว่าขี้จิ้งจก ขี่ใส่พี่น้องกับนก นกก็บินมาหลาย นะ ไปล้างกันพี่น้อง เดี๋ยวก็ฉีดล้างแต่ทางนี้ก่อนพี่น้อง ฉีดล้างก่อนเดี๋ยวค่อยขัด ค่อยขัดทีหลัง ว่าขี้เกียจหลาย ขี้จิ้งจกนะครับว่าขี้เกียจ ภาษาอีสานเรียกขี้เกียจ ฉีดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไอ้ มันมาขัด กิ่งไม้ก็หลายนกมันเอาขึ้นมาอยู่นี่พี่น้อง เหนียวออกหลายครั้งแล้ว แปรงขัดออก ว่า น้องมันมักขึ้นมา ออกมาชมวิว เปิดหน้าต่างมาชมวิวอยู่เนี่ยพี่น้อง มันก็ต้องล้างออกน่าเกลียด แปรงขัดออกพี่น้อง เดี๋ยวมาทางนี้พี่น้อง ดูทางนี้ก่อน น้ำกระเด็นเข้า ล้างระเบียงเสร็จแล้วก็ เราก็ต้องล้าง ให้เสร็จแล้วก็ทำความสะอาด ทำความสะอาดในห้องพี่น้อง แต่ว่าในห้องที่บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง เป็น ห้องส่วนตัว น้องไม่อนุญาตแล้วก็ไม่ถ่ายครับ ขี้เกียจหรือว่าขี้จิ้งจก แต่ละวันนี้สิแหละครับ ทำหน้าที่พ่อบ้าน ดูแลความสะอาด โอเคระหว่างนี้เราก็ ไล่กวาดพี่น้อง ไล่กวาดลง จะมีท่ออยู่ตรงนี้ครับ กวาดลงท่อให้มันไหลลงท่อ ก็ไม่ยากอะไรครับทำง่ายๆ เสร็จแล้วก็จะลงไปทำงานข้างล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้างบน เดี๋ยวไปลุยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้างบนของเรา ก็จะเอาสายยางลง พื้นเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุยงานข้างล่างต่อนะครับ ข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งทางห้องนอนน้องระเบียง ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงหลังคา ฝั่งข้างนอกนี่ครับ จะดังนะครับใช้เครื่องดูดฝุ่น ฝุ่นเยอะ เราก็ต้องทำความสะอาด ทุกวันนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ ดูดฝุ่น ฝุ่นมันกระจายแล้วก็มาเกาะผ้าม่าน แล้วก็มาทำความสะอาดออก สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับแม่บ้านครับ ทำงานสองคน น้องๆก็ไปเที่ยว ไม่กลับมาน่าจะกลับมามาวันที่หนึ่ง แล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปครับ มันถ้ามี เครื่องไอน้ำจะดีกว่านี้ เห็นที่เขามาติดมันจะเป็นเครื่องไอน้ำครับ แต่ว่าเราก็ดูดฝุ่นออก ดูดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ให้สะอาดก็พอ อันนี้ก็จะเอา ล้างระเบียงบน ห้องนอนของ เจ้านาย มาดูดผ้าม่าน ทำทีละคลิปทีละคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ว่าเราทำอะไรบ้างแต่ละวันงานของพ่อบ้าน ถ้าเราไม่ดูดออกฝุ่นมันเยอะมันเกาะ เวลานั้นมันกระจาย มันปลิวครับ น้องเป็นคนแพ้ฝุ่นอยู่แล้ว เราต้องดูแล น้องซียิ่งแพ้ฝุ่น แพ้ไม่ได้ครับ นี่แหละครับงานพ่อบ้าน ทำตรงโน้นตรงนี้ให้มันเสร็จ ตรงไหนที่ดูไม่สะอาดเราก็ทำ เราไม่ต้องรอ ทำไปเลย หมดหน้าฝนแล้วกระจกข้างนอกก็จะได้ล้างแล้วครับ ได้เช็ด แต่วันนี้เอาข้างในก่อน เหลืองานเยอะครับช่วงนี้ ทำบ้าน ทำหน้าที่ของเรา อะไรโดดจากนี้เลย วันนี้ก็คลิปยาวๆไปเลยครับวันนี้ ดูดผ้าม่าน ทำความสะอาด ดูดเร็วไม่ได้ครับ ค่อยๆ ดูดเร็วฝุ่นจะไม่ออก ค่อยไล่ลงมาเรื่อย งานพ่อบ้านก็มีหน้าที่ตอนเช้าๆก็ ตื่นมาก็ ให้อาหารปลา แล้วก็ไปล้าง ขอบสระว่ายน้ำนะครับล้างใบไม้ ล้างขี้นกออก เพราะมันจะมีทุกวัน นกเยอะครับนกพิราบ ดูแลในสวนกวาดใบไม้ เสร็จจากข้างนอกแล้วก็ลุยงานข้างในบ้าน ช่วยแม่บ้านครับ โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะออกหมดหรือเปล่า แล้วก็ทำหน้าที่ของเรา นี่ล่ะ มีกระดุมเกาะ เราก็จะมาดูดโซฟาต่อนะครับ ดูดโซฟาทำความสะอาด มีน้อย เออไอ อันนี้ก็ดูดไว้ก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวหมอนเขาจัดที่หลัง หมอนน่าจะจัดวันหน้า เพราะว่าต้องได้มาดูดอีกครับ ก่อนเจ้านายเขาจะกลับมาจาก เกาหลีแล้วก็ต้องมาดูดอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เอาข้าวๆไปก่อน ฝุ่นมันเยอะแล้วก็ต้องดูดอีกอยู่แล้ว ดูดสองรอบครับดูดลายตรงกับลายขวาง เพื่อความแน่ใจ ว่าสะอาดไหม มัดผม โอ้ย อะไรเนี่ย วันนี้ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมมาติดตามให้ช่องพ่อบ้าน ถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็พ่อบ้านก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูครับ ต้องมี ท่านผู้ชมด้วย ถึงจะมีกำลังใจทำคลิป แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านหรอกครับ ก็ทำไป วันไหนผ่านค่อยว่ากัน ขาดอีก ห้าหกร้อยคนนู้นนะครับ ถึงจะผ่านกฎของ YouTube เดี๋ยวหมอนเราค่อยไว้ทีหลังครับไว้ ไว้เรียงทีหลัง วันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มีคลิปอะไรเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ ดูดฝุ่นก็เสร็จแล้วดูด ดูดฝุ่นโซฟาเสร็จ ผ้าม่านก็เสร็จ ล้างระเบียงก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกมีคลิปใหม่ๆแล้ว อัปเดตให้ท่านท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้พ่อบ้านก็ ฝาก ให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้ชมต่อไป วันนี้พ่อบ้านก็เสร็จภารกิจ สองสามอย่างนะครับ ยังลุยอีกหลายงานอยู่ครับวันนี้พ่อบ้านก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน คราวหน้าครับ แล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับไปครับ